บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดวันเสาร์ วันเสาร์ในฤดูฝนแต่แดดเช้านี้สวยมากเลยค่ะ อดไม่ได้ที่จะเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆเนาะ ป้าส้มไม่ได้ไปสวนอยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านก็ชมสวนที่บ้านนี่แหละ เห็นอะไรแวบๆไหมคะ สีส้มๆนั่นน่ะ peanut butter ของป้าส้ม เริ่มออกลูกเยอะแล้วแหละ แต่ว่าไม่ดกค่ะ ไม่ดกป้าส้มก็ยังไม่เก็บ ไม่ ไม่ดกและไม่สมบูรณ์ด้วย แต่ว่ามีคนที่ชอบใจค่ะ ใครรู้ไหม ลุงขวัญบอกว่าเมื่อเช้ามีนกประหลอดมาเก็บไปกินค่ะ อร่อยมากชอบมากจนอดใจไม่ไหว ลุงขวัญยืนอยู่ก็ยังมาเก็บไป ไม่กลัวเลย ไม่กลัวเจ้าของเลย เราปลูกต้นไม้เราก็ได้ชื่นชมธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวป้าส้มจะพาเดินชมสักนิดหน่อยนะ ตอนนี้คือระหว่างรอวันนี้นัดช่างมาดูหลังคาบ้านค่ะ ฝนรั่วให้ช่างมาดูหลังคา เราก็จะชมต้นไม้ไป นี่มีมะนาวด้วย มีมะนาวด้วยนี่ มะนาวสิบปีของป้าส้มเริ่มให้ผลผลิตแล้ว หลังจากชุดแรกมีสามลูกค่ะ ลูกก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นี่เป็นชุดสองเนาะ ชุดสองก็เห็นมีลูกอยู่สามสี่ลูก ชุดนี้น่าจะดีค่ะ ผลเต่งตึง งามใช่แหละ มีผลมีมะนาว เอ้ยไม่ใช่ มีผล <laughs> มีหวัง มีหวังว่าจะมีมะนาวให้เก็บที่บ้านแล้ว ดีใจจังเลยปลูกมาเป็นสิบสิบปี วันนี้ได้ผลสักที เนาะ อันนี้ก็สวยค่ะ ไม่ได้พาชมนานแล้ว ต้นนี้เนาะ ชำผสมชำไว้สวยงาม สีเขียว สีชมพู สวยไหม ข้างล่างนี่ก็งามค่ะ หน้าฝนนี่อะไรอะไรก็งามไปหมดดูสิ อันนี้ขอพี่เข้ามา พี่เขาเอามาให้จากบ้านค่ะ เขาเพาะให้แล้วก็เอามาปลูกไว้อย่างนี้นานแล้วโตละ จากต้นประมาณฟุตหนึ่งตอนนี้สองฟุตแล้วค่ะ สวยเนาะ อีกหน่อยเขาคงจะออกดอกขาวๆให้ได้ชม นี่ก็อะไรนะ ผักเป็ดญี่ปุ่น น้องมิไร น้องมิไรอย่าเห่า น้องมิไร แม่พูดไม่รู้เรื่อง อย่าเพิ่งคุย เดี๋ยวค่อยคุย นี่ผักเป็ดญี่ปุ่นก็งามค่ะ ช่วงหน้าฝนนี่ อะไรอะไรก็งามไปหมด นี่อีก นี่อีกก็งามจนป้าส้มต้องถกทิ้งบ้างค่ะ อ่อมแซบเนาะ อันนี้เป็นอ่อมแซบดอกสีเหลือง ก็ งาม ส่วนอันนี้ อันนี้รกค่ะ เรียกว่ารก ต้องตัดทิ้งบ้าง ผักกากรองของลุงขวัญ มันมาอยู่ในที่ที่มันคับแคบอะค่ะ ป้าส้มก็เลยต้องตัดทิ้งบ้าง ส่วนอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ที่ได้มาจากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เขาชื่ออะไรนะ เมตตามหานิยมใช่ไหม กำลังงามค่ะ ป้าส้มใส่กระถางไว้ ใส่กระถางไว้หวังว่าเขาโตแล้วอาจจะยกไปปลูกที่สวนเนาะ เพราะว่าที่นี่ที่คับแคบอาจจะไม่พอเขา ก็ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่ใช่สะระแหน่นะทุกคน เป็นมิ้นท์ค่ะ มิ้นท์ มิ้นท์ขาวนี่ มิ้นท์ขาว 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 งาม อันนี้เป็น บัวดินสีเหลืองที่ป้าส้มเพาะเมล็ดเนาะ หลังจากเพาะเมล็ดได้ต้นเล็กๆป้าส้มก็ ก็ เอามาออกจาก ออกจากกระถางแล้วก็มาใส่ ใส่กระถางใหม่ คือแยกปลูกในกระถางใหม่เขาก็โตดีเนาะ นี่อะไรอะทุกคน ต้นอะไรอะ ดูไม่ออกเลย เมล็ดของอะไร เมล็ดของอะไรอะ ต้นสีชมพูสวยเชียวนะ เมล็ดของอะไรนะ เนี่ยหอยอย่างเงี้ยค่ะ เยอะเลยเนี่ย หอยเห็นไหมคะ หอยเนี่ยในหอยหน้าฝนเนี่ยหอยเพียบ หอยเวียนหอย อะไรนะ ตัวเล็กๆแหลมๆมาไม่รู้หอยอะไร นี่ต้นอะไรไม่รู้ป้าส้มขอฝากไว้ไว้ที่กระถางนี้นะ ขอฝังไว้ตรงนี้ก่อน ฝังไว้ตรงนี้ก่อนเนี่ยค่ะ ฝังไว้ตรงนี้ อ่า ฝากไว้ตรงนี้นะ ฝากไว้ตรงนี้ต้นอะไรไม่รู้ อุ้ยนี่ผักกลาบออกดอกสวยค่ะ เห็นไหม ผักกลาบ ผักกลาบ ผักกลาบออกดอกสวยค่ะ ผักกลาบ
ไม่ก็คุยกับคนอื่นก็ได้นะ
นี่กุหลาบป้าส้มโรยไปแล้ว เดี๋ยวป้าส้มจะมาจัดการค่ะ กุหลาบญี่ปุ่นแคระ ป้าส้มเพิ่งได้ข้อมูลมาว่ากุหลาบญี่ปุ่นแคระนี่ออกดอกดกมาก เลี้ยงง่าย เลี้ยงไม่ยาก ชอบแดด ชอบน้ำ ชอบน้ำมากๆเลยแหละ แต่ไม่ใช่น้ำแฉะ คือรดน้ำเช้าเย็นได้เลย ใช้ดินที่เขาโปร่งๆ นี่ค่ะ เห็นไหมเนี่ย ออกใหม่อีกแล้วเนี่ย ชุดเก่าโรยไปเนี่ย ชุดเก่าเพิ่งโรย ชุดใหม่ออกมาอีกแล้ว นี่ค่ะ ออกมาอีกแล้ว ป้าส้มกะว่าเดี๋ยวจะมาจัดการ เปลี่ยนกระถาง จะได้เปลี่ยนไหมเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ค่ะ ที่ชำไว้เนี่ย ที่เอา เอาตะเกียบปักไว้นี่คือป้าส้มปักให้เขาจิ้มลงไปในดินเพื่อที่จะให้เขาออกราก คิดว่าประมาณสองเดือนแล้ว เขาน่าจะมีรากแล้วแหละ จะลองมาเขี่ยดูคุยดู แต่เดี๋ยวเย็นๆค่อยทำเนาะ ช่วงเย็นค่อยทำ ตอนนี้ก็ดูก่อนว่าเราจะจัดการอะไรได้บ้างในยอดนี้ก็น่าจะมีดอกนะคะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมยอดเนี้ย ยอดเนี้ย คือยอดนี้เพิ่งโรย ขยันออกดอกมาก ออกดอกขนาดตรงนี้ได้แดดน้อยนะ ไม่ ไม่ได้แดดเยอะนะ เนี่ยค่ะ ก็คือมีแดดแค่ช่วงนี้แหละ พอช่วง สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปก็เริ่มที่จะแสงน้อยลงน้อยลงแล้ว นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ งามแล้วเห็นไหม งามแล้วเห็นไหม หูเสือใบด่างจากบ้านไร่วังพยอมค่ะ ป้าส้มมีแต่หูเสือใบเขียวเนาะ แล้วป้าส้มก็อยากได้หูเสือใบด่างถูกใจมากๆเลย งามมากๆ สวยค่ะ ได้มาสองสามกิ่ง สามกิ่งเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอเขาขยายไปเรื่อยๆ เราก็จะขยายไปแบ่งเพื่อนด้วยเนาะ ให้เพื่อนๆปลูกด้วยกัน หอมดีค่ะ กลิ่นหอมเหมือน เหมือนหูเสือนั่นแหละ เหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันค่ะ ต่างกันอยู่ที่ความด่างของใบ ถ้าหูเสือ หูเสือใบเขียวก็จะใบแหลมค่ะ ความต่าง เดี๋ยวพามาดูเนี่ย ความต่าง นี่ค่ะ นี่คือหูเสือใบเขียว เขาก็จะใบแหลมๆ นี่ค่ะ ธาตุอาหารละมังเหลืองๆแบบเนี้ย อีกไม่นานก็จะเขียวค่ะ เพราะว่าฝนตกมามีไนโตรเจนมาด้วย เขาก็จะเขียวขึ้น เดี๋ยวป้าส้มจะพาไปเปรียบเทียบกับ เอาตรงไหนดีเนาะ เอาตรงนี้ละกัน คือเด็ดยังไม่เสียดายเท่าไหร่ เพราะว่าเขา เขาเยอะ เนี่ยค่ะ เปรียบเทียบกับหูเสือใบด่าง หูเสือใบด่างเขาก็จะ เขาจะกลมเห็นไหมคะ ปลายใบมน แต่หูเสือเขียวเขาจะปลายใบแหลม ดึงมาก็มาจิ้มไว้ตรงนี้เดี๋ยวก็ติดค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ ความต่างของเขา นี่อีกต้นหนึ่งได้มาจากบ้านไร่วังพยอม ต้นนี้ค่ะ หมากผู้หมากเมียช็อกโกแลต สีสวยเนาะ สีช็อกโกแลตจริงๆ ช็อกโกแลตจริงๆ หมากผู้หมากเมียปกติเราก็จะเห็นแต่สีเขียว สีแดง สีน้ำตาล สีนี้เขาจะเป็นสีแบบช็อกโกแลต ที่ ที่เป็นสีช็อกโกแลตนิดหน่อยนี่เพราะว่าป้าส้มยังไม่ได้เอาออกแดดค่ะ ต้นไม้ที่ใบเขามีสีเนี่ยเขาต้องการแดดค่ะ แดดจะช่วยให้เขาผลิตเม็ดสีได้ดีขึ้น อันนี้ยังไม่ได้โดนแดดเท่าที่ควร ก็เลยได้สีประมาณนี้ ถ้าเอาออกแดดนี่คือสีจะเข้มขึ้น ดูสีหน้าฝนนี่อะไรอะไรก็งามไปหมดเลยเนาะ ดูสิ งามไหมล่ะ แบบว่าโหระพาก็ที่จิ้มไว้จากยอดนะคะเนี่ย โหระพาที่จิ้มไว้จากยอด ส่วนอันนี้คือป้าส้มตั้งใจเก็บเมล็ดเขา ปรากฏว่านี่คือเขาร่วงหมดแล้วใช่ไหมอะ เนี่ย อีกไม่นานแถวนี้ก็คงเต็มด้วยไปด้วยต้นโหระพาน้อยๆ ป้าส้มก็ปล่อยเขาไว้เนาะ ปล่อยเขาไว้หนึ่งกิ่งค่ะเนี่ย ตั้งใจเอาดอกเอาเมล็ด นี่อีกกิ่งหนึ่ง ถ้า ถ้า ถ้าเป็นกิ่งอื่นที่เราเจอเราก็จะเด็ดทิ้งแบบนี้ค่ะ ถ้าเห็นแบบดอกตุมๆขึ้นมาก็จะเด็ดทิ้งหมด ก็จะตั้งใจเก็บไว้กิ่งสองกิ่งแค่นี้เอง ดูสิ โต๊ะปลูกต้นไม้ป้าส้มจากโต๊ะน้อยๆก็รก มีที่น้อยๆแต่เราก็สามารถปลูกให้มันรกได้เนาะ <laughs> ขยับมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นฟิโลเดนดอน แก้วหน้าม้าหรือฟิโลเดนดอนมรกตหยกค่ะ ยังไม่ได้หากระถางสักทีเนี่ยค่ะ ตอนนี้คือเขามีกระถางดิน ซึ่งน้ำซึมเห็นไหมคะ ป้าส้มก็จะยกไปวางที่ออฟฟิศไม่ได้ ที่ออฟฟิศก็ต้องหากระถางหรืออะไรที่เป็นแบบว่าครอบตรงนี้ลงไปเพื่อที่จะไม่ให้น้ำซึมไม่ให้ แล้วก็เสริมความสวยงามของกระถางได้ด้วย ป้าส้มก็ยังไม่ได้มีเวลาไปหาเนาะ ก็เลยเลี้ยงน้องไว้อย่างนี้แหละ ให้น้องพุ่มใหญ่พุ่มโตก่อน นี่ก็พุ่มใหญ่มากแล้วนะ เนี่ยดูสิ งามเชียวแหละ อันไหนที่ใบไม่สวยเราก็เด็ดทิ้งค่ะ ใบแห้งใบเหลืองเราก็เด็ดทิ้งแค่นี้เอง ดูแลไม่ยากเลยนะต้นไม้พวกนี้ยิ่งหน้าฝนนี่แบบว่าแทบไม่ต้องดูแลอะไร ดูแลอย่างเดียวคืออย่าให้เขาแดดจัด เพราะว่าเขาเป็นไม้ชอบร่มรำไร ไม้ใบส่วนใหญ่จะชอบร่มรำไรค่ะ ไม้ใบไม่ชอบแดดจัด ยกเว้นไม้ใบที่เลี้ยงสี เลี้ยงสีจะชอบแดด อุ้ยนี่ต้นนี้ป้าส้มไม่ได้ดูนานแล้ว แย่แล้วเนี่ย สงสัยจะรากเน่า นี่ไง เห็นไหม ต้องเอาไปบูรณะใหม่ หากระถางใหม่ค่ะ เดี๋ยวฝากไว้ในนี้ก่อน เดี๋ยวตอนเย็นมาทำ อันนี้จะเป็นพลูสนิมหรือพลูกำมะหยี่ค่ะ ป้าส้มเอาเขามาใส่ใน ในแก้วกาแฟ แก้วใหญ่อะ แก้วที่เขาเรียกว่าแก้วอะไรนะ แก้วใหญ่ๆเลยเวลาเขาขาย ขายโอเลี้ยงขายน้ำหวานเขาเรียกว่าแก้วอะไรนะ เนี่ยค่ะ แก้วใหญ่ๆอย่างเงี้ย ป้าส้มก็เอามาเลี้ยงเพื่อที่จะ จะให้เขาใบเล็ก เพื่อที่จะให้เขามีขนาดเล็กแล้วเราจะเอาไปเลี้ยงใน ในโถเล็กๆ แล้วก็ประดับตกแต่งที่ทำงานได้ อันนี้จะเป็นพลูด่างค่ะ เลี้ยงไว้ อันนี้คือ คือต้นที่เริ่ม เริ่มเลี้ยงเนี่ยค่ะ เด็ดเข้ามาแล้วก็มาเริ่มเลี้ยงนี่เขาก็ออกยอดใหม่เห็นไหม เขาได้ยอดใหม่แล้วมันก็จะมีขนาดเล็ก เพราะว่าภาชนะที่เขาอยู่อ่ะเขาเล็ก แต่ถ้าเขาอยู่ในดินหรือในกระถางใหญ่ๆ เขาก็จะใบใหญ่ ซึ่งมันจะไม่เหมาะกับที่ทำงาน เดี๋ยวป้าส้มจะพาวนไปดูว่าใบใหญ่นี่มันขนาดไหนดู ดูขนาดนี้ไปก่อนนะ นี่คือขนาดเล็กที่เขาเล็กลง หลังจากที่เราจำกัดพื้นที่เขาเนี่ยขนาดก็จะประมาณนี้ ถ้าดูความใหญ่ใบใหญ่สุดประมาณความกว้างสองนิ้ว ความยาวสี่นิ้ว เนาะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ย แต่ถ้าไปดูใบจริงของเขาเนาะ โอ้โห เท่าหูช้างอะค่ะ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ของขมค่ะ ในยุคที่โควิดแพร่ระบาดนี่แพงมาก ต้นเป็นร้อย แต่ยุคนี้ต้นละยี่สิบบาท สิบบาท ก็ไม่มีใครซื้อ ที่บ้านป้าส้มนี่คือ เขาก็กระจายไปทั่ว เต็มไปหมด เยอะไปหมดเนาะ ดูไปเรื่อยๆ นี่เอื้องไหมนา สวยไหมคะ เอื้องไหมนาอินโด เรารู้ชื่อที่แท้จริงของเขาแล้ว เอื้องไหมนาอินโด หรือเอื้องอินโด หรือเอื้องดอกแดง เห็นไหมคะ สวยเนาะ มันต่างจากเอื้องหมายนาบ้านเรา ต่างจากเอื้องที่อยู่ในนาค่ะ เอื้องที่อยู่ในนานั้นเขาจะใบยาวๆ ใบไม่หนาอย่างนี้ แล้วก็ดอกเขาก็จะเป็น เป็นชั้นๆ ชั้นๆ แล้วก็มีดอกสีขาวเนาะ ดอกด้านในที่มีเกสรเป็นสีขาว สวยงามเหมือนกันค่ะ เอื้องหมายนานี่คือปลูกไม่ยากเลยนะ ป้าส้มเอากิ่งเข้ามาเสียบค่ะ เดี๋ยวเขาก็โต แล้วก็ติดลูกติดหลานออกมา แตกหน่อออกมา เยอะ นี่อีกอย่างหนึ่งฟ้าทลายโจรของขมค่ะ ของขมเต็มไปหมด สิ่งที่ไม่งามคืออันนี้ อันนี้เนี่ยค่ะ เห็นไหม ออกดอกมาก็ได้ประมาณนี้ เพราะอะไร เพราะว่าเขาแน่นมาก ป้าส้มไม่ได้จัดการเนี่ยค่ะ แน่น เขาอยู่ตรงนี้หลายปีแล้ว ขยายจนไม่รู้จะขยายยังไงในกระสอบใบเดียวเนี่ยค่ะ ก็เลยแน่นอยู่อย่างนี้แหละ ป้าส้มก็ยังไม่ได้ทำ มีสวนหนึ่งที่ขยายไปปลูกที่สวนแล้ว ตรงต้นแม่นี่ก็ยังแน่นอยู่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ นกน้อยนำโชคใบด่างจากบ้านไร่วังพยอม ปลูกไว้ที่สวนเยอะมาก แล้วเขาก็กระจายขยายไม่ใช่กระจายยาวออกมา ป้าส้มก็เลยตัดค่ะ ตัดกิ่งมาเสียบเนี่ยดูสิ เสียบเสียบไว้ก็เต็มเลยใครสนใจบอกนะป้าส้มแบ่งให้ เยอะไปหมดเลย เนี่ย ใต้ต้นใหญ่ก็มีต้นเล็กๆน้อยๆที่ป้าส้มปลูกไว้เต็มเลยเห็นไหม ลิ้นมังกรนี่ก็เยอะค่ะ อันนี้ปลูกจากใบ นี่ใบเห็นไหม นี่คือใบใหญ่ ใบใหญ่ที่เก็บมาตัดมาแล้วก็มาเสียบ เสียบเสร็จเขาก็มีแตกหน่อค่ะ แตกหน่อก็คืออันนี้ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเลี้ยงไปสักพักเขาก็เต็มเหมือนกันนี่เหมือนกัน นี่ก็ใบใหญ่ แล้วก็เลี้ยงไปสักพักเขาก็แตกหน่อออกมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ได้สองหน่อ สวยไหมล่ะ เยอะไปหมดเลย อันนี้รวยไม่เลิก รวยไม่เลิกนี่ก็ปลูกจากใบค่ะ ก็คือใบอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยใบอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะหัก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 อย่างเงี้ย แล้วก็โยนลงดิน แล้วก็เอาดินโรยกลบ เขาก็ติด ถ้าวางอย่างนี้อาจจะติดค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ความชื้นสูง ก็อย่างเงี้ยค่ะ ปลูกง่ายมาก เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็สวย อันนี้ป้าส้มก็ปลูกไว้ที่ทำงานด้วยเหมือนกัน ก็คือตัด ตัดตรงเนี้ย เอาไปใส่ ใส่ขวดน้ำหรือใส่แจกันก็สวยค่ะ แล้วตอเดิมของเขาเนี่ย ก็จะมี มีแตก แตกยอดออกมาใหม่ค่ะ เพราะเขามีตา มีตาอยู่ ช่างมาแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าส้มพาไปชมตรงนี้อีกหน่อยนึง เนี่ยชมอย่างเร็วๆ ดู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  สวยไหมล่ะ ทั้งรกทั้งสวยนะคะ รกก็ต้องยอมให้รกเนาะ เดี๋ยวกลับไปดูตรงนี้ นี่ที่บอกจะพามาดูพลูสนิมค่ะ เนี่ยเนี่ย ใบใหญ่ๆเขาคืออย่างนี้เลยเนี่ย ใหญ่มาก ไปก่อนนะคะ ขออนุญาตไปคุยกับช่างก่อน บ๊ายบายค่ะ